รหัสต่อไปคุณพี่ LC นะคะ งานลองชอมไม่ได้เอาขึ้นไลฟ์นานมากเลย งานลองชอมนะคะ รหัส LC ค่ะคุณพี่ ฐานกระเป๋าค่ะอยู่ที่ สิบ นิ้วนะคะสำหรับใบนี้ฐาน สิบ ความสูงอยู่ที่ แปด นิ้ว แล้วก็ความหนาค่ะ อยู่ที่ ห้า นิ้วครึ่ง คุณพี่สองหูหิ้วค่ะ หูหิ้วเป็นงานหูกลมนะคะ ความยาวหูคือหิ้วและคล้องแขนค่ะ คุณพี่หิ้วและคล้องแขนได้ ด้านหน้าฝาปิดของเขาเป็นงานกระดุมแม่เหล็กนะคะ เปิดใช้งานง่ายมาก ฝาด้านในค่ะคุณพี่ซับด้วยหนังทั้งแผ่น แล้วก็ซิปปากตรงหนึ่งเส้น เปิดไปด้านในสายสะพาย cross body ค่ะ ตรงปลายสายตรงที่เกี่ยวสายสะพายนะคะ จะเป็นงานโดนัทสีทองเงา อะไรเป็นสีทองเงาทั้งชุด ผ้าซับในเป็นงานผ้าทอลายก้างปลาสีครีมนะคะ ผ้าทอลายก้างปลาสีครีม แล้วก็คุณพี่ หนึ่ง pocket หนึ่งซิปกลาง หนึ่งซิปหลัง กระเป๋าสตางค์ยาวค่ะ เจ็ด นิ้วครึ่ง แปด นิ้ว แปด นิ้วครึ่งใส่ได้นะคะ กระเป๋าสตางค์ยาวๆ ไซส์ใหญ่ๆ อย่างตัวงานซิปรอบหรูเมื่อสักครู่ แปดจุดสอง นิ้ว ใช้คู่กับใบนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันตามด้วย iPad หน้าจอ สิบ นิ้ว Gen ห้า ถึง Gen เจ็ด ใส่ได้นะคะ iPad ตั้งแต่ Gen ห้า ถึง Gen เจ็ด เลย น้ำหนักตัวนี้เรียกว่าปานกลางนะคะ สายสะพายค่ะอยู่ที่ความยาวคนที่ตัวสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนไปจน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนสะพายได้ คุณพี่ฐานกระเป๋าเป็นงานโครงยืดหยุ่นนะคะ เป็นงานเสริมโครงไว้ให้แต่แบบยืดหยุ่นปักหมุดสี่ตัวค่ะคุณพี่สะพายขึ้นมาแล้วทรงเป๊ะเวอร์ สีพร้อมส่งค่ะคุณพี่ LC ตามด้วยนูดเนาะ LC สีที่กัญญา present อยู่ตรงนี้คือสีนูดจะออกสีชมพูอ่อนๆอ่ะ LC นูดค่ะคุณพี่ สีที่สองค่ะคุณพี่ตัวนี้ LC สีเยอะมากนะคะ สีของเขาจะเป็นงานโทน winter แล้วเนาะ เพราะว่าเราเข้าครึ่งปีหลังแล้วนะคะ LC คาราเมลค่ะคุณพี่ LC ศูนย์สี่ศูนย์ คาราเมล LC ม่วงค่ะคุณพี่ม่วงนะคะ ลืมให้ดูด้านหลังถ้าเป็นงาน สิบ นิ้วด้านหลังจะมีช่องซิปด้วยนะคะ เอาไว้แบบเสียบพวกบัตรจอดรถคีย์การ์ดบัตรรถไฟฟ้า LC Taupe ค่ะสำหรับตัวนี้ LC Taupe นะคะ ศูนย์สองแปด เนาะตามด้วย LC ศูนย์ห้าห้า LC ตาลค่ะคุณพี่เป็นน้ำตาลอมแดงนะคะ ตามด้วย LC แดงค่ะคุณพี่แดงตัวนี้สวยนะ แดงเลือดนกนะคะ ตามด้วย LC กลมค่ะ LC กลม สีถัดไปค่ะคุณพี่ตัวนี้คือ LC Y แดงค่ะ LC Y แดง จะออกแดงอมม่วงนิดหนึ่ง Y แดง ตามด้วย LC ดำค่ะคุณพี่ LC ดำ สีจะออกโทน winter นะคุณพี่ และสีสุดท้าย LC ครีมค่ะ LC ครีมคุณพี่